สวัสดีครับแฟนๆหนังกลางแปลงตัวจริงทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มา แนะนำหน่วยหนังกลางแปลงนะครับ ซึ่งวันนี้ก็มาไกลหน่อยนะครับ อยู่ที่ทางภาคใต้บ้านเรานะครับหนังกลางแปลงหน่วยนี้นะครับ ก็ฉายในระบบฟิล์มแบบเก่าอยู่นะครับ หน่วยนี้ก็คือสมศักดิ์ภาพยนตร์นะครับ ตั้งอยู่ที่ จังหวัดสงขลานะครับ ตอนนี้ก็ยังรับงานอยู่นะครับ ในเขตภาคใต้นะครับ แล้วก็ จังหวัดในแถบสงขลานะครับสำหรับใครที่อยากจะ ชมหนังกลางแปลงแบบเก่าๆนะครับ ระบบฟิล์มนะครับ ก็สามารถที่จะไปติดต่อกันได้เลยนะครับสำหรับสมศักดิ์ภาพยนตร์จังหวัดสงขลานะครับ ซึ่ง ระบบฟิล์มนั้นก็เป็นระบบที่ยังสมบูรณ์อยู่นะครับ ใช้ กันอยู่นะครับ ซึ่งช่วงนี้ก็โควิด สิบเก้า ระบาดอยู่นะครับ ก็อาจจะยังไม่ได้ออกงานนะครับ สำหรับในหน้างานนะครับ ปีถัดๆไปนะครับ หลังจากโควิดหายไปก็คงจะสามารถที่จะ ว่าจ้างหนังกลางแปลงไปสมโภชในงานพิธีการต่างๆของท่านได้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับ หนังกลางแปลงระบบฟิล์มนะครับ สมศักดิ์ภาพยนตร์จังหวัดสงขลานะครับ ซึ่งมีหนังไว้คอย ให้เจ้าภาพเลือกกันมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไทยจีนฝรั่งนะครับ ในระบบฟิล์มภาพชัดเจนนะครับ ต้องสมศักดิ์ภาพยนตร์จังหวัดสงขลานะครับ สำหรับ การแนะนำหน่วยหนังกลางแปลงของช่องเราวันนี้ก็ คงจะจบเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ จะเป็นเรื่องราวอะไรนั้นก็อย่าลืม กดติดตามช่องเราไว้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ